สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ จะมีเป็นแบบสกุชชี่สุ่มนะคะ อันนี้ทั้งหมด สอง กล่องนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ มีเป็นมินินะ มีเป็น mini bun อีโมจินะคะสองมาร์ชเมลโล่มินินะคะสองชิ้น อุ้งเท้าแมวนะคะ กระต่าย หัวเห็ดมินินะคะสองชิ้น แล้วก็ choc ball มินิอีก สอง ชิ้นด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากประจวบนะคะ แบบแรกนะจะมีเป็นแบบตารางแพนนะคะหนึ่งชุด แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นกระดาษโน้ตชินามอนนะคะ เทปลบคำผิด แล้วก็จะเป็นแบบปากกาชานมไข่มุกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนนทบุรีนะคะ แบบแรกนะจะเป็น jumbo bun นะคะ เป็นหน้าอีโมจินะคะ แล้วก็จะมีเป็น jumbo bun ขาวด้วยนะ โรซานิโอนะคะหนึ่งชิ้น mini bun หน้าอีโมจินะคะ อันนี้ทั้งหมด ห้า ชิ้น แล้วก็เป็นแบบมาร์ชเมลโล่มินินะคะสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากหนองบัวลำพูนะคะ ก็เป็น jumbo bun อีโมจินะคะหนึ่งสตรอเบอรี่ไซส์ medium นะคะ คัพเค้กสีสายรุ้งนะ แล้วก็มาร์ชเมลโล่มินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสระบุรีนะคะ แบบแรกนะจะมีเป็นเค้กนะคะยูนิคอร์นค่ะผลไอติมหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นแบบไอติมนะคะ สีสายรุ้งนะ แล้วก็เป็นแบบ jumbo bun นะคะสตรอเบอรี่ไซส์ medium นะคะไซส์กลางสองชิ้น ที่เหลือเป็นสกุชชี่มินินะคะ ก็มีเป็นมาร์ชเมลโล่มินินะคะสี่ชิ้น mini bun อีโมจินะคะสี่ชิ้น choc ball ค่ะ แล้วก็หัวเห็ดมินิอีกสี่ชิ้นสี่สีนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกาฬสินธุ์นะคะ ก็แบบแรกนะจะเป็นแฟ้มนะคะ เป็นแฟ้มริลัคคุมะนะคะหนึ่งอันนี้เป็นเทปลบคำผิดนะคะสองชิ้นสองสีนะคะ แล้วก็เป็นที่ใส่อุปกรณ์นะคะ อันนี้เป็นลายปอมปอมปุรินนะคะหนึ่งปากกานะคะ มีเป็นปากกาหนูแฮมสเตอร์ ปากกากดนะคะมาเมโลดี้ แล้วก็เป็นปากกาเข็มฉีดยานะคะ ทั้งหมด สาม แท่งนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าดินสอกูเดทามะนะคะหนึ่งแล้วก็มาร์ชเมลโล่มินิหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากตากนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็น jumbo bun นะคะสองชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะ มีเป็นแบบซาลาเปา medium นะคะมาร์ชเมลโล่มินิ แล้วก็จะเป็นแบบสกุชชี่มินินะคะ ทั้งหมด สาม ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากกาญจนบุรีนะคะ ก็จะเป็นแบบแฟ้มนะคะนี่นะเป็นแฟ้มลายชินามอนนะคะสองอัน แล้วก็จะมีเป็นลายยักษ์คุมะนะคะหนึ่งนะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง แปด คนมากๆเลยนะคะ